นั่นแหละเรื่องประเด็น
เลิกแล้วเลิกแล้ว
แล้วยังเข้ารหัส
อืมไม่แล้วมันมี
คือพี่ขอใจยัง
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
พี่เห็นแล้วพี่รู้หรือเปล่า
เอาพี่แยกตลอดเลยอ่ะพี่เบสอ่ะ
มึงไป มึงไปกับพี่เบสดิ
พี่เบสแยกตลอดเลยอ่ะ อ้าว
ไปตรงนั้น
สา พี่เบสลงตอนไหนบอกด้วย ไม่แล้วก็ไปเป็นตี้เลยดิจะได้ไม่ จะได้ไม่ตาย
ไปลงแล้ว
ไปไปไป
ที่ที่สองแรกเลย ไปเป็นตี้เลยเออไปเป็นตี้ชัดเจน เดี๋ยวคนเยอะอ่ะ
นี่ซอมบี้
ห้าตัว
มันเป็นไรหรอก
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
พี่เบส เบอร์สามเขาตึง
ตึงตึงเรื่อง
เรื่องการการนั่นแหละ
หนึ่งการการ
การตุย นี
เรื่องอาราเบ้แกตก
่ กาโต
ที่ไม่ปืนลงมา
ได้ปืนแล้ว
<laughs> ได้ปืนแล้ว
พี่อย่ามาแย่งของหนู พี่อย่ามาแย่ง
เธอเป็นคู่รักกันเธอเธอ
ขอบคุณนะ
skill cooldown อยู่
กินยาไหมครับ
เมื่อกี้ผมพี่
อ้าวตัวอ้าว พี่หมู
ดูพี่ผม
เออมาด้วยกันเลยอ่ะ
ตามพี่เขาไป
เหมือนพี่เขารำคาญกูอ่ะ
ตามพี่เขา
หนีกูตลอดเลยอ่ะพี่เขาหนีกูตลอดเลยอ่ะ
พี่สองรถสองรถเลย มึงแล้วกูเจอรถด้วยรถสองรถ
Team Wipeout.
มีใครมีเหรียญร้อยหนึ่งไหมอ่ะ มีเหรียญร้อยหนึ่งไหมอ่ะ
กูมีรถจริงๆ
โอ้ ขอแค่ร้อยหนึ่ง
พี่ถึงสองก็ผมได้ แต่พี่เขา
พี่พี่มาเอาเหรียญคืน พี่เบสมาเอาเหรียญคืน เบสมาเอาเหรียญคืน
กูไม่มีกระสุนอะไรเลย
พี่ให้พี่ให้หนูมาพันสามให้พี่พันพันสี่
พี่เหรอเอาของเออแล้วแหละเอากระสุนมา
หัวกูยังไม่หายโนเลยจิ๊บตั้งแต่รถล้มอ่ะ อุ้ยปืนไฟอุ้ย อุ้ย ตามพี่เบส
ยังไม่จบเรื่องมันกระสุนไหม
อยากได้เงินซื้อไอเทม
กูยิงเนี่ยอะไร
ด้วย โอ้โหพี่เบสโอ้โหขึ้นมาทำไมเนี่ย
อะไรพี่
ตามมา
อุ้ยอุ้ยพี่ที่หนึ่งเลย
เหมือนมากัน
ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาดิขึ้นมา
ไปขึ้นมา
เออขึ้นมา
ขึ้นยังไงอ่ะ
เฮ้ยไงที่ดีอยู่ตรงนู้น
ไม่ขึ้นไหนอ่ะ
นู่นไงที่ดีอยู่นู้นอ่ะ
ไปตรงนั้น
กูยังหา ดูใครกันนะ
แม่งยิงเจ็บจังวะ พี่เบส มันอยู่บนนี้ไม่ดีมั้งพี่เบส โอ้โหพี่ พี่ปาเกิดมาพี่ตกเลยนะเนี่ย ไหนวะเนี่ย เบสอย่าอย่าคิดแม้แต่จะตุย อืมพี่ตุยหนูกูตุย โอ้ยอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลัง
พี่เขาออกไปดู
หนูพาไปหา นี่มาจุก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 
ขอบคุณนะ
พี่จะเอาให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย ไปตีนู้นอ่ะ
ไปยี่ที่เม็ด ไปยี่เม็ด พี่อย่าเพิ่งเปิดศึก
พี่เหรอ
ว่าอะไร
โอ้ย
คุณพี่ ทำ
พี่ ครับพี่ครับ
พี่ไม่รู้ทำไมมันง่ายขึ้น
เออมึงไม่กดอ่ะ
ไม่อยากกด
กด
กดไปแล้ว
กด
ใครพี่ให้พี่มาสั่ง
กด ดีอย่าเรื่องมาก
ไงวะ
เข้าใจ
ตัวพี่ขอตายก่อนวะโอ้นอน
ปล่อยให้มันหายไปเลย
บอกพี่เขาว่าถ้านอนคนไม่ได้ยินง่าย
ยิงไม่ง่าย
ไม่ใช่
ไป
เราเขาเห็นทางนั้นน่ะคนขึ้นไปยิงได้เลยนะเว้ย เนี่ยขึ้นมาตรงนี้ยิงได้ไก่กระป๊อกกระป๊อก
พี่นอนเหมือนเดิมดิพี่นอน
เออขับแค่นั้นแหละ
มึงพยายามขึ้นมา เอาพี่
คนที่ไม่จะมีฝั่งนี้
นอนนอนพี่นอน
เออตรงนั้นแหละ
นอ
นั่ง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 
น
นั่งตรงนั้นเลยพี่ พี่
<laughs> นั่ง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 พี่นั่ง เอา
พี่มันยิงได้พี่ พี่ มันยิงทะลุได้ เราบอกพี่คันว่ามันยิงทะลุได้
กูเปิดมาอยู่มึงได้ยินละเขาได้ยินละ
ไม่ถูกปะ เราพยายามขึ้นมาแล้วไม่ได้ยินเสียงเลย พี่ พี่นะ เอ๊ะ เอาเหี้ยขึ้นมาปั๊บ มันยอม
โอ้แม่งก็พยายามเนาะอืม รู้แล้ว
ยังไงกูก็ ต้องบวก
บวกเจ็ด
บวกสิบอะไรก็ไม่รู้